วันนี้มีรายได้จากกระท่อมเดือนละเท่าไหร่
โอ้เนื้อก็สองสามหมื่นนะ
เดือนละสองสามหมื่นเป็นไงครับจากใช้เกลือจืดแล้วหายหมดเลยครับ
อ่า หายหายหาย
เชื้อไฟท็อป
เออ
เชื้อไม่ลามต่อเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ลามครับ มันนัว
เชื้อหยุดอยู่แค่นั้นเลย
หยุดแล้วมันเออมันจะงอกเนื้อลงมาแล้วเออ
เชื้อก็ยังอยู่ตรงนั้นเลย
เออ เออ
ไม่ไปยังไงต่อสวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์และเยี่ยมชมชมสวนของคุณเจนมีหัดยายอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อออยากถามคุณเจนนิดนึงสวนนี้มีปลูกอะไรไว้บ้างในสวน
ปลูกมังคุดทุเรียนหมากมะพร้าวสวนผสมทุกอย่าง
ที่เจอปัญหาก่อนใช้เกลือจืดเป็นยังไงอาการ
อาการไม่สมบูรณ์เท่าใช้เกลือจืดเนี่ย
อืม
นี่มันสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะโอ้เป็นเชื้อราที่มัน
ไฟท็อป
อ่าเป็นทบเป็น โรคไอ้
ลาชมพู
ต้นเหล้าเออ ราเชื้อรามันหลายอย่างหลายชนิดเออ
หลายชนิด อ่า
พอใช้เกลือจืดนี่มันก็เบาบางไปแล้วนี่
เอางี้ดูตัวอย่างมังคุดนี่เป็นยังไง
อ่า โอ้มังคุดนี่สวยอ่ะเออเออ
ประทับใจเป็นยังไง
ใช้ได้
ดีเลยใบสวยเลย
เออเออโอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
กำลังสวยอ่าลองลองดูใบแผนแผนดูใบทีละส่วนทีละส่วน
นะ อ่า นั่นน่ะ ใบจะมันเออ
เอ่อ ต้นมังคุดนี่ ก่อนที่จะใช้เกลือจืดเป็นยังไงบ้าง
โอ้มันมีใบจุดแดงๆเนี่ยเป็นเชื้อราผมเรียกมา
เชื้อราด้วย
เออเชื้อรามันเป็นหนอนจุดแดงๆที่ใบใบไม้
หนอนด้วย อ๋อ
อ่าแต่เวลานี้มาเชื้อเกลือจืดมันก็
ไม่มีเลย
ไม่มีมันหายหมดดู
เอ่อ
มันสวย
ถ้าไม่ใช้เกลือจืดนี่จะรอดหรือสวยขนาดนี้ไหม
โอ้ไม่เคยอ่ะเนี่ยครั้งนี้มันครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
ที่เจอของดีขนาดนี้โอ้แสดงไม่ไม่เคยเจอ
นั่นนั่นนั่น เออ
ไม่เคยเจออะไรดีมาก่อนถ้าตัวนี้เลย
ใช่ครับใช่
นะครับ
อ่า
มังคุดเอ่อมังคุดนี่ถ้าไม่ใช่เกลือจืดนี่คิดว่าใบจะแย่กว่านี้ไหมอย่างต้นเนี้ย
โอ้ใบใบแยกมันแรงแล้วมันกัดมันกิน เลอะ
แมลงหลายชนิดเลย
ใช่
หนอนด้วย
หนอนไอ้ไอ้ไรแดงอะไรมันลงหมดนะ
มองกล้อง อ๋อเพี้ยไฟลายแดงหนอน
อ่าอ่านั่นนะใช่
กินหมดเลย
กินหมด
ทุกอย่าง
นั่นน่ะ
ตอนนี้คุณเจนพามาดูต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งซึ่งอยู่ในสวนของคุณเจนซึ่งเป็นสวนผสมผสานมีพืชผลไม้หลากหลายชนิดครับอันนี้เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งก่อนใช้เกลือจืดปัญหาที่เกิดขึ้นกับต้นนี้คืออะไรครับ
อ่า อ๋อคือเชื้อรามัน
เชื้อรา
ต้นอ่าเชื้อรามันเอาเน่าหมดเลยนี่
ขึ้น
คือเออไป
เน่าไปครึ่งต้นเลย
เออเราเม็ดกว่าสองเม็ดอะ
<coughs> ครับ
เออนี่เราใช้กระเจิดเออใช้กระเจิดถ้าขูขูท้ามันจะหายหมดเลยนี่
ขึ้นเน่ายาว ขูด เกลือจืดขูดแล้วก็ทาใช่ไหม
ใช่
แล้วทางดินน่ะโรยไปกี่กิโลต้นนี้
โอ้ต้นนี้ประมาณก็ กิโลครึ่งอะรอบรอบด้านนี้นะอ่า
เอ่อประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง
ครับ เสร็จแล้วเอามาเออทา
เอ่อ หลังหลังจากใช้แล้วแมลงเป็นไงบ้างเมื่อแมลงเชื้อราหายไหม
โอ้ หายหาย
หายหมดเลย
ครับ
เอ่อ
อ่า
เดี๋ยวลองลองมาดูทางนี้ดิมาดูแผลอ่าวนวนดูแผลแผนดูแผลนะครับ
อ่าอ่า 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 นี่นี่
นี่ร่องรอยแผลเก่านะครับ
อ่าอ่าอ่าดู
ร่องรอยแผลเก่า อันนี้หลังจากใช้เกลือจืดแล้วหายหมดเลยครับเชื้อไฟท็อป
หายหายหาย เออ
เชื้อไม่ลามต่อเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ลามครับ มันนัว
เชื้อหยุดอยู่แค่นั้นเลย
หยุดแล้วมันเออมันจะงอกเนื้อลงมาแล้วเออ
อ่าเชื้อก็ยังอยู่ตรงนั้นเลย
เออ เออ
ไม่ไปยังไงต่อ
ไม่ไม่ไม่ไปแล้ว
เออแล้วก็ภาพรวมเรื่องใบเป็นยังไงบ้างเรื่องใบ
เออมันก็ดีอ่ะ ดีขึ้น ใบนั้นมันสมบูรณ์เป็นเออลูกนี่สามสิบกว่าลูกเนี่ย
อืม
หลังจากนี้
ไอเฉพาะไอ้ต้นนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้ยังดูนะครับต้นยอดอ่อนยังมีแตกอยู่ให้เห็นอยู่นะครับเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยยอดอ่อนยังสวยอยู่เลย
อ่า
นะครับ เออ
นี่ยังไม่ได้ตกแต่งมัน
นี่ใส่นี่ใส่ทั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลย
นี่ต้นนี้ก็ใส่ด้วยเนี่ย
ใส่ใส่กระท่อมโอ้โอ้
<laughs> สวยไหมกระท่อมเนี่ย
สวยสวย
ฮะ
เออใช้ได้เลยสวย
กระท่อมนี่รสชาติเป็นยังไงหรือว่าความเข้มข้น
มัน มันกรอบ
กรอบ
มันนิ่มกินอร่อย
มามานี่มาเงี้ย
อ่าอ่า
มาเงี้ยอ่า
เนี่ยกระท่อมนี่นะเอออย่างดีเลย
อันนี้ เอ๊ะท่อมอีกต้นนึงเป็น
อ่า
อ่ามันเป็นผลพลอยได้จากเกลือจืดใส่ต้นทุเรียนแต่ก็กระท่อมได้กินด้วย
นะ เอามัน โอ้ก็ใส่ใส่ทั้งแปลงนะ
เออ กระท่อมเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไงหลังจากใส่เกลือจืดเนี่ยอ่ะ
อ่า เออเออเนี่ยกระท่อมนะมัน กรอบจากใบนิ่มกินดีอร่อยอ่า
เออ อ่ากรอบใบนี่อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยถือโชว์เลยอ่ะ
อ่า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  อ่าเอา
บอกฝากบอกถึงชาวสวนว่าไงบ้าง
เออ เนี่ย ครับเนี่ยใส่เกลือจืดนี่นะกระท่อมใบจะกรอบนิ่มกินอร่อย
อืม
มันมันเออมันไม่แข็งอ่า แต่ไม่ได้ใส่เกลือจืดมันก็ด้างแข็งนะการเนี้ย
เออเหรอ
เออเออ
อันนี้อ่อนนุ่มอีก
นิ่มนิ่มเออผมควันมันมีกินสบายสบาย
อ๋อไม่มีฟันก็กินได้
เออ กินได้แต่ว่าคนมีควันโอ้อร่อย
<laughs> อร่อยเลย
เออ
รสชาติดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าดีกว่ามันกรอบอ่ะ
โอ้โห กรอบ
มันกรอบเออกรอบมัน
ตอนนี้ทำขายได้ด้วยนะ
โอ้กิโลละเวลาเนี้ยสองร้อยห้าสิบ
เออในเกลือจืดเนี่ยมันมีธาตุอาหารเป็นธาตุรองธาตุเสริม
เออ
ซึ่งมีทั้งหมดแปดตัวด้วยกันแปดชนิดด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นผลจากรายงานการวิเคราะห์
เออ เออ
เทคนิคการใช้เกลือจืดร่วมผสมผสานกับปุ๋ยเคมีคือเป็นการจัดธาตุอาหารให้พืชกินครบทั้งสามหมู่ตามที่พืชต้องการ
เออ
เหมือนกับคนเราซึ่งกินอาหารห้าหมู่ แต่พืชต้องการแค่สามหมู่แค่นั้นก็เจริญเติบโตเนี่ยความสมบูรณ์มันถึงเกิดขึ้นกับใบกระท่อมสังเกตดูได้เลยนะครับ
น่า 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 น่า
นะครับ
น่า
อ่าอันนี้ใบกระท่อมผ่านไปอ้าว
มัน
แผนดูทั้งสวนนะครับมีส่วนผสมหลายอย่างอ้าวจะโชว์ต้นอะไรอีกพามาดูอ่ะ
น่าอ่า <laughs>
ถ่ายตามหลังดูก็ได้อ่ะตอนนี้คุณเจนพามาดูต้นอื่นอีกต้นหนึ่ง
อ่าอ่า
เพราะว่ามันดีหลายต้นนะครับไม่ใช่ว่าดีเฉพาะเป็นบางต้น
อ๋ออ๋อ
นะครับ
นี่ต้นนี้ดู
ไหน
มันตายไปแล้ว
ต้นไหน
ตายไปแล้วใส่มันมันเออทุเรียนนั่นมัน
อ๋อ ทุเรียนอ๋อ
เออมันตายไปแล้วโคนมันขาดยังยังขาด มันมันเป็น
ตอนแรกตอนแรกนี่
โอ้มันเน่าหมดแล้วเออตายอ่ะ
คิดว่าตายแน่เลยใช่ไหม เอามายืนนี่นะ
เออคิดว่ามันตายแล้วแล้วว่าเอาอ่าเอา
ต้นนี้นะ แล้วแล้วมันทำไมถึงฟื้นมันเนี่ย
ผมก็นี่ใส่เกลือจืดลงไปนะมันก็มันก็ฟื้นขึ้นแล้ว
ใส่ก็เจอแล้วรอดเลย อ๋อ
อ๋อนี่ดูดูนี่นี่มัน
เออ
นี่นี่เป็น ไม้หมดแล้วนี่มันงอกลงแล้วเนี่ย
เออ หมดเลย
อ่า
โคนต้น
หมดหมด
เสียเกือบหมดเลยนะครับแต่ก็รอดฟื้นมาได้
อ่าอ่านี่อ่านี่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 มันออกแล้วนี่นี่นี่
อ๋อเนื้อเยื่อใหม่
อ่าอ่านี่นี่มัน
อันนี้แตกเนื้อเยื่อใหม่
มันอ่าแตกแตกลงไปแล้ว
เออครับ
มันมันไม่ตาย
เออไม่ตาย
อ่ามันรอดขึ้นนะ
แสดงว่ารอดได้ด้วยเกลือจืดใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูต้นหมาก ต้นหมากใบเป็นไงดูใบ
อ่า
มันทำให้เขียวมืดอย่างนี้เลยนะ
โอ้โอเค เออเออใส่เกลือจืดแท้
ก่อนใช้เกลือจืดเป็นอย่างนี้ไหม
โอ้ใบมันเหลืองนี่
อ้าว
ใส่เกลือจืดนะมันใบเป็นมันหมดดูนะ
อะไร
รอบๆมันเป็นมันหมด
หมากนี่ก่อนใช้เกลือจืดใบเหลืองใช่ไหม
ใบเหลือง
เหลืองเยอะไหม
โอ้ใบเหลืองเยอะนะ
เหรอ
นั่นแหละนี่มันเขียวจะอุ้มไปหมดเลย
หลังใช้เกลือจืดกี่วันใบถึงเขียวเนี่ย
ก็ประมาณก็สี่สิบวัน
อ่าเดือนหนึ่งสองเดือน
อ่า นั่นแหละ
ประมาณนี้หนึ่งถึงสองเดือน
นั่นแหละ สี่สิบวันนะเห็นผลแล้ว
อ้าวลองแพนดูใบหมากข้างบนนะครับดูภาพรวมเลยต้นหมากสี่ต้นห้าต้นนี้ทั้งหมดเลย
อ่า อ่า อ่า
แพนดูได้เลยนะครับ
อ่าไปเนี่ยส่งไปทางทุเรียนตัวอะไรมันเออมีเออ
เนี่ยดูวนดูไปทั้งสวนเลยครับคุณเจนพามาดูมะพร้าวอีกต้นนะครับอ่า
อ่า อ่ามะพร้าวอ่า
อ่ามะพร้าวมะพร้าว
อ่า
หลังจากใช้เกลือจืดไปไง
โอ้มันดีมันดีขึ้นนะลูกก็ใหญ่
อาการดีขึ้น ลูกใหญ่ใบใบเป็นไง
ลูกใบ ใบเป็นมันเลยอ่า
ใบเขียวมัน
นั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้หนอนไอ้เหลือนก็มันสูญหมดนะ
หนอนแมลง
อ่าหมดหมดหมดไม่มีไรแดะ
ก็ไม่มี สวนของพี่เจนี่เป็นสวนผสมผสานเนาะ
ใช่
ปลูกทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เลยใช้เกลือจืดแบบ
ใช่
ปูพรมเลย
ปูพรมปูพรมทางแปลง
พืชทุกชนิดที่อยู่ในสวนนี้ก็เลยได้กินเกลือจืดเกือบทุกต้นเลย
อ่า ทุกต้นทุก
นะครับวันนี้มีรายได้จากกระท่อมเดือนละเท่าไหร่
โอ้เนื้อก็สองสามหมื่นนะ
เดือนละสองสามหมื่นเป็นไงครับ
อ่า อ๋อก็
พี่เจนมีอะไรจะฝากชาวสวนให้มาใช้เกลือจืดไหม
ก็
มีอะไรจะฝากฝัง
นะ เนี่ย ไอ้ให้ชาวสวนนะใช้เกลือจืดเยอะๆมีไอ้ ข้างเคียงกันนะไอ้เดี๋ยวของผมมันสวยของคุณไม่สวยคุณชาเลยผมไม่ผมจะเปิดเผยให้ ชาวบ้านช่วงไอ้ ข้างเคียงเนี่ยให้ใช้เกลือจืดผมแค่แค่นี้นะผมก็บอกว่าคนมึงใช้อะไรบอกเกลือจืด
อ่า
ไอ้เพื่อนว่าเกลือจืดที่ไหนกูไม่ได้เคยรู้ไหมบอกโอ้ไม่รู้ครับผมใช้มาสองปีแล้ว
อ่า ใช่
อ่าพอใช้สองปีเหมือนว่าโอ้คนมึงดูดีสวย
มีคนมาดูไหม
ดูดูเขาก็ถามนะเออใช่อะไรใช่ไอ้ต้นเรียนนะทุเรียนมันเน่ามันพังใช่อะไรมันหาย
หาย
อ่าพอหายบอกเกลือจืดเพื่อนเออเกลือจืดมันงงๆนะนะ
เขาก็เขาไม่รู้จัก
ไม่เขาไม่รู้จักมาก่อนนะ
ใช้เกลือจืดมะขามต้นนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นไม่ไม่ค่อยมากอย่างนี้ไม่ค่อยดกอ่ะ
เออ
อ่าอ่านี่อ่ะ
พอใส่เกลือจืดไปปุ๊บ
โอ้
ดกเต็มเลย
โอ้เต็มเต็มดู
อ่าดูเห็นไหม
เห็นแต่ก็เออขวักมันทั้งเพ
ฝากเต็มเลย
ขวักเต็มเลยเป็นตันนะเนี่ย
เป็นตันเลยเหรอ
เออต้นต้นหนึ่งนะ
ครับถือโอกาสนี้ฝากฝังพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าเกิดท่านใดยังไม่เคยทดลองใช้เกลือจืดขอให้ท่านเปิดใจสักนิดนึงแล้วจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปโอเคนะครับขอบคุณมากครับวิเจนครับครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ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  ครับ
สนใจเกลือจืดโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก สาม ห้า เก้า เก้า หก หก นะครับ